คุณครูให้ทำอะไรลูก
ทำป้ายชื่อครับ
ทำป้ายชื่อโดยการ เอาไม้ มาทำเป็นรูปร่างเราออกแบบหรือยัง ออกแบบว่าจะทำอะไรยังไงบ้าง ออกแบบแล้วเนาะตอนนี้มาช่วงในขั้นตอนการ อันนี้เขาเรียกอะไรลูก อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไร เขาเรียกเครื่องอะไร เครื่องเขาเรียกเครื่องอะไร ไม่รู้ อันนี้เครื่องอะไรลูก อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไร อันนี้เขาเรียกเครื่องอะไร
เครื่องใส่ไม้ เครื่องใส่ไม้ครับ
เครื่องใส่ไม้
Planer
อะไรนะ
Planer ครับ
planer ครับ ใช้เป็นไหมลูก ไม่เป็น สูงขึ้นอีกเนาะ ระวังมือครับ ตกใส่ไม้ อันนี้ก็เรียกอะไรลูก เรียกอะไรครับ ชื่อว่า ไม่รู้ <laughs> เอาครูไม่ได้สอนเหรอ
เดี๋ยวให้หัวหน้า จะให้พรีเซนต์กับหัวหน้าห้องก่อน
กิจกรรมของเราทำอะไรบ้างครับอันนี้
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับรายวิชา วัสดุช่างอุตสาหกรรมนะครับหน่วยที่เราเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของ
อืม
ไอ้วัสดุช่างก็คืออยู่ในส่วนของงานไม้นะครับดังนั้นรูปแบบของการเรียนก็คือเพื่อให้นักเรียนได้เรียนปฏิบัติจริงให้รู้เรื่องของไม้แล้วนำไม้มาใช้เป็นผลิตภัณฑ์
อืม อืม
ที่ทำผลิตภัณฑ์นะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำป้ายชื่อตั้งโต๊ะนะครับจาก
อืม
วัสดุทำวัสดุที่เหลือใช้ในท้องถิ่นนะครับก็คือเป็นไม้พาเลทก็คือเป็นไม้ลังที่เหลือนะครับ
อืม อืมเขาขายแพงไหม ยังไงครับ
ถ้าเป็นอันลังหนึ่งที่เป็นแผ่นก็ประมาณบางถ้ามันอันไม่สวยผิวไม่สวยก็50 100แล้วมันจะเป็นที่เขาแกะแล้วก็คือแกะที่มัดมาขายประมาณมัดละ100
อืม
กว่าบาทครับ 150 160 บาทนะครับ
อืม ถ้า ตกอันละกี่บาทถ้าเราต้นทุนกับถ้าไปจำหน่าย
ถ้าต้นทุนของการทำไม้ผลิตจะใช้แค่เอาจริงๆก็คือใช้แค่ไม้แผ่นเดียวตัด
อืม
ชิ้นส่วนทั้งหมด3ชิ้นนะครับ3ชิ้น
ต่อเชื่อมด้วยอะไร
ก็คือจะใช้ไอ้ปืนลมนะครับแล้วก็กาวประสานแล้วก็ปืนลมนะครับ
เชื่อม กาว อืม ส่วนการเขียนก็อีกต่างหากหนึ่ง
ครับก็คือส่วน
ใช้กันนะ
การเขียนชื่อจะเป็นการเหมือนสติกเกอร์มาติดนะครับแกะสติกเกอร์แล้วมาติดชื่อแต่ของที่นักเรียนทำก็คือเป็นจะ
อืม
ลงด้วยขั้นตอนของการทาแลกเกอร์ให้เคลือบเงาครับประมาณนั้น
อืม ถ้าตอนนี้ถ้าขายจะจำหน่ายเท่าไหร่ให้ได้กำไรพอค่าไฟค่าน้ำ
ถ้าจำหน่ายก็ตกประมาณอันละประมาณ100ประมาณ200 150 200นะครับขึ้นอยู่กับลวดลายแล้วก็ ไอเนี่ยที่ทำนะครับ
อืม
ถ้าอันสวยหน่อยหรือว่าอันดีหน่อยก็จะโอเคเพราะว่านักเรียนทำมันก็มีหลายรูปแบบนะครับเพราะว่าเป็นความคิดของเขาออกแบบกัน
อืม อืม
มีหลายขนาดนะครับอันนี้ก็เป็นแค่งานเริ่มต้นเฉยๆ
อืมอ่า อืม
นะครับก็คืออยู่ในวิชาเรียน
ถ้า ถ้าครูจะสั่งสักห้าอันเนี่ยลองพิจารณาเด้อ
ได้อยู่ครับไม่เป็นไรครับมีครับ
โอเค สั่งเด้อโอเคครับครับ
มีเดี๋ยวมีหัวหน้าห้องอยู่ผู้หญิง
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับนักเรียน
ทีนี้เป็นการโป๊สี
โป๊สีคืออะไร โป๊คือการอะไรนะ
ก็คือ
โป๊สี
จะเป็นการโป๊สีรอยที่เป็นตำหนิของไม้ก็คือไม้นี้เกิดจากการรื้อออกมาจากไพเลตมันก็จะมีตำหนิมี
อ๋อเมื่อกี้เลย อ๋อ
รอยเสร็จแล้วเราก็ต้องมาโป๊
อ๋อ เวลาใช้เราใช้อะไรโป๊
ใช้สีโป๊ครับสีโป๊ไม้
สีโป๊ไม้
พอมันแห้งเสร็จแล้วก็ขัด
อืม
ด้วยกระดาษทรายให้
ตอนนี้นักเรียนกำลังทำเนาะ
ครับ
สีโป๊ไม้โอเค เอาก็มีขายเนาะ ทำยากไหมลูก นายทำยากไหมลูก
ไม่ยาก
ครับทำยากไหมครับลูกเพราะเราอยู่มอะไรลูก
4/13ครับ
4/13
ตรงกลางนะครับ
ก็เอามาอุดเฉยๆจะอุดได้ไหมเนี่ย
เขาเรียกครับ
อุดเป็นไหมลูก
ได้ อันนี้ลอง
ลองดู อันนี้หมุดจะอุดทางไหนหน้าหรือหลัง
มันเป็นรู
อ๋อเป็นรูต้องอุดทั้งหมดเนาะโอเคอ๋อให้ลองแห้งก่อนใช่ไหม
ทะลุครับ อะไรของขนาด
ถ้าติดมือล้างออกไหมลูก
อ๋อครับ
ม4ทับอะไร
13ครับ
13อันนี้ เน้นแผนนี้เน้นทางไหนทางช่างอุตสาหกรรมหรือทาง อะไร
สาครับ
อุตสาหกรรมเนาะโอเค อันนี้มา เขาเรียกการอะไรนะการ เขาเรียกการอะไรนะ
ปะสีครับ
ปะสี
มันมีรอย นะครับ
โอเคครับ
เลือกใหม่อย่างดี
สีใช้สีอะไรเอ่ย บูทฟิลเตอร์อ๋อน้ำสี
คนเลือกใหม่นะทางอาจารย์
อะไรลูก
นะครับบอกคุยกับเพื่อนครับ
โอเค เอ่อ สันปัน ครูกำหนด ชิ้นงานคนละกี่ชิ้นลูก
คนละชิ้นครับ
คนละชิ้นทำป้ายชื่อเนาะโอเคใครทำดีๆครูมีออเดอร์นะครูจะสั่งนะครับบอกเพื่อนนะทำสวยๆ ให้เรียงงามนะครับ อุตสาหกรรมโรงเรียนโนนสูงเสียนะครับวันนี้วันที่2 ตุลาคม 2563 นักเรียนมาทำป้ายชื่ออักขระ ชื่อ เรามาขัด ตกแต่งแล้ว
ครับ
ที่เราไปโป๊สีมา
ใช่ครับ
ใช่ อันนี้กำลัง ฟอร์มขึ้นรูป
ครับอันนี้ก็คือรอประกอบขึ้นรูปมันก็จะเป็นประมาณนี้ รายชื่อ
สวยงามสวยงาม ออเดอร์เด้อ เดี๋ยวออเดอร์สัก10ออเดอร์สัก10 อัน
เพราะว่าไม้มีเราซื้อมาไว้ฝึกวิชาชีพก็จะเป็นไม้พวกไม้ฝึกไม้รางอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
ก็ฝึกมา จากกระบวนการจากไม้แบบเนี้ย ไม้ลังไม้สี
อืม
ถ้าเขาแกะแล้วเขาจะแกะก็คือเขาจะดึงลูกแม็กดึงอะไรออก
อันนี้กี่บาท
ครับ อันนี้มัดประมาณ160 บาท
160 บาทกี่อันกี่อันนะ
160 บาท หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม ซื้อที่ไหนเอ่ย
ซื้อที่ ดอนหวายที่โนนสูงเราในพื้นที่เราเนี่ยครับ
มีขายเหมือนกัน
ครับมีขายเหมือนกันครับ
ง่ายๆ
อันนี้ก็เป็นวัสดุฝึกวิชาชีพนะครับ ที่มาใช้
นักเรียนครับ วัสดุตอนนี้เรามีอะไรบ้างที่เด็กต้องใช้
ก็คือ
อุปกรณ์มีที่ใช้
ขึ้นอยู่รายวิชาส่วนผมสอนรายวิชาวัสดุถ้าว่าเกี่ยวกับงานไม้ก็จะมีพวกไม้นะครับถ้าเป็นวัสดุที่เป็นพวกเหล็ก พวกอันเนี้ยมันก็จะมีอีกขึ้นอยู่กับรายวิชาที่สอนนะครับแต่วัสดุเราครบแล้วก็ได้สนับสนุนจากโรงเรียนที่มีเครื่องจักรให้นักเรียนได้ฝึกวิชาชีพครับ
อืม ตอนนี้เครื่องจักรมีอะไรบ้างที่เราใช้
ก็คือเครื่องจักรของเราก็มีทั้ง planer ก็คือมันจะแพงนิด
planer
planer ก็คือเครื่องไสไม้ไฟฟ้าอยู่แล้วปกติ
ไฟฟ้า ปกติใช้กบ
ไม่ กบปกติจะใช้กบทีนี้ถ้าด้วยความละเอียดด้วยความแม่นยำสูงแล้วก็ไม้ถ้าไม้มันตรงก็จะใช้นี่แหละ
อืม
planer ก็คือเอาเข้า
อืม
เหลาใสพร้อม มันจะขัดละเอียดกว่ากบกบมันจะเป็น เขาเรียกอะไรผิวไม่เรียบมากนะครับมันจะมีกบมือกบไฟฟ้าอันนี้เป็น planer นะครับ
แต่นี่คือกบไฟฟ้าประมาณกบไฟฟ้า
ครับ เอาเครื่องตัดแล้วก็
ในเครื่องตัดเครื่องตัดอยู่ไหน
เรา เราเตอร์นี่เครื่องตัดไม้
อ๋อเครื่องตัดไหม เครื่องตัดก็คือเลื่อยวงเดือนไหมที่เขาเรียกกัน
ครับเลื่อยวงเดือนแต่มันจะมีมาพร้อมกับโต๊ะเพื่อให้ความละเอียดนิดนึงอันนี้ตัดไม่ได้
อ๋อ แต่ บริษัทอะไรน่าจะเลื่อยวงเดือนเนาะเครื่องตัด
มันจะเป็นเลื่อยวงเดือนแหละแต่มันมาติดกับโต๊ะเพราะว่ามันจะต้องละเอียดนิดนึงแต่ตัวเลื่อยวงเดือนธรรมดาเราก็มีแต่ถ้าเป็นงานประเภทนี้เราก็จะใช้นี่แหละโต๊ะ
เด็ก สอนเรื่องความปลอดภัยเด็กยังไงบ้างเนี่ย
สอนเรื่องความปลอดภัยก็คือเรื่องระมัดระวังให้ใช้จริงๆเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่อันตรายมาก
<laughs> อืม อันตรายมากจริงๆเนี่ย
แต่ก็คือเด็กก่อนจะใช้ก็ต้องทดลองเขาเรียกว่าอะไรทดสอบก่อนให้มั่นใจยังค่อยใช้นะครับ
อืม
อันนี้อย่าเพิ่งใช้แป๊บนึง เดี๋ยวอย่าเพิ่งตัด มันตัดไม่ได้เธอจะตัดอันไหนเหลาใช่ไหม เหลาตัวนี้ออก
แล้วไอ้ตัวขึ้นรูปแบบนี้ <coughs> เรามีวิธีการทำยังไง
อันนี้จะเป็นเราเตอร์
เราเตอร์คือ
แล้วก็ซื้อหัวมาเปลี่ยนตามขนาดถ้าเป็นขนาดเล็กก็จะเป็นเราเตอร์มันจะอยู่ตรงเครื่องนี้ก็คือเรามีซื้อเครื่องข้างล่างเราเตอร์มาแต่เรา
อันนี้ใช่ไหมเออนู่น
มาประกอบกับโต๊ะนักเรียน
ไม่เราจะทำให้เป็นขึ้นชั้นเหมือนกับเครื่องกลึงเนี่ย
ครับก็มาเป็นหัวครับ
ใช่ไหม
ครับนี่ครับเป็น
เราสามารถหมุนได้
ใช่ นี่ครับมันจะตัดเฉียง
อ๋อ เราสามารถปรับได้ใช่ไหมขอดูหน่อย
ครับ
อ๋อ
ยกตัวอย่างให้
ไอตัวนี้ทำยังไง
ทำแล้วก็นี่แหละครับ
ทำแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับอันนี้ทำแล้วอันนี้ยังไม่ได้ทำต่อไปเป็นกระบวนการของทำอันนี้
อ๋อ อ่า อันนี้ทำแล้วเนาะ
ครับอันนี้ทำแล้ว
เหลือฝั่งนี้
เออ
ลอง
ลองทำ พอกลับมามันก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นเหลี่ยมเป็นร่องอันนี้มันขึ้นอยู่กับความนิ่งของการใช้เครื่องมือ
ยากใช้ยากไหมลูก ใช้ยากไหมครับ
ยาก
ไม่ยากเนาะ ของเราเหลือขั้นตอนไหนครับ เหลือขั้นตอนไหนลูก
แล้วขั้นตอนตัวนี้ครับมันเกินมาครับ
มันเกินมาเราจะทำยังไงลูก
เหลามัน
เหลา
เหลา ต่างๆ
เอาออกหมดเลยไหมหรือออกนิดเดียว
เอานิดเดียว
แต่ตรงนี้เอาไว้ไหม เอาไว้ไหมเนี่ย ตรงนี้ตัดออกไหม
ตัดเอาเฉพาะขอบๆนี่ครับ
ตัดขอบเลยเนาะใช้เครื่องอะไรลูก เครื่องใสนะ เอาลองใส่ดูลูก เรียบร้อยยังตรงนี้เนาะ
ยังครับ
ตรงนี้เหลือตรงนี้เนาะ เสียงครับ โอเค
อันนี้ใหม่
โอเค
นี่ครับ ตัวนี้ก็ได้
อันนี้อะไรลูก กาวลาเทค
อันนี้เป็นกาวลาเทคกาว TOA ธรรมดานะครับเพื่อติดประสานแล้วก็ใช้ปืนในการยิง
TOA ยิงต่อด้วย
ครับ อันนี้อันไหน วัดยัง นะครับ นะ เดี๋ยวถามจริงดิ ไม่ต้องเยอะนะพอแล้วเอาไม้ปาดเลย
ได้ ไม้ไม่ต้องเกลี่ย อันนี้ไม่ต้องเกลี่ย บอกไว้ไม่ต้องเกลี่ย ขอให้ลากเป็นริ้วบางๆเด้อ ลากเป็นริ้วบางๆลากเป็นริ้วบางๆพอเรากดมันก็ขยายตัวอยู่ดีไม่ต้องเกลี่ยเดี๋ยวตาม
มันเกินอ่ะ
ตอนนี้ นี่แหละคุณครูได้ฝึกสุดยอดแล้ว ดูแนว
กับพื้นเรียบ
ให้ดี
ถ้า จะลงโฆษณาสินค้าให้นักเรียน ช่องทาง เพจโนนสูง นักเรียน พอจะมี ปริมาณงานที่จำหน่ายได้ไหมให้เด็กลงทุนเพิ่มเติมแล้วก็รับออเดอร์มา
ก็คือในการขั้นตอนนี้ก็คือมันเป็นขั้นตอนของการเริ่มต้นเนาะต้องรอดูก่อนว่าถ้าสามารถทำได้
ก็ต้อง ก็จะเปิด
แล้วก็จะสามารถจำหน่ายได้แบบนี้นะครับแต่นี่มันเป็นการฝึกวิชาเริ่มต้นนะครับเป็นการสอนจากกระบวนการสอนจากการเรียนการสอนนะครับแต่โอกาสที่จะใช้ในการจำหน่ายก็มีเพราะว่าเราจะต้อง
โอเคครับ แต่ เดี๋ยวต่อไปก็
หมุนเวียนหาเงินเพื่อมาซื้อวัสดุในการฝึกอีกหนึ่งรอบนะครับ
วกเข้าไปใน
ให้เด็กทำเป็นอาชีพได้ไหมสมมติว่ารวมกลุ่มกัน
ครับถ้าจบไปแล้วก็คือถ้านักเรียนได้ปฏิบัติจริงๆ
สัก
ได้ลงมือปฏิบัติรู้แล้ว
มีความชำนาญ
รู้ มีความชำนาญสามารถทำได้ก็สามารถไปต่อเป็นอาชีพของนักเรียนได้เลยนะครับ
เราไม่ฝึกเนาะ สมมติตอนเนี้ยสมมติคนมาเห็นน่ะ คนมาเห็นสมมติวันนี้อาจจะขายราคาได้กำไร5 บาท10 บาท
ครับ
อาจจะได้กำไรแต่ถ้าเกิดฝีมือดีอาจจะเพิ่ม ปริมาณ
ครับ
ความสวยงามตามมูลค่าที่เด็กทำได้อาจจะแพงขึ้นหน่อย
ครับ ครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับ
อันนี้จะเดี๋ยวจะโฆษณาให้อันนี้เป็นตอนที่1ครับตอนที่2จะดูช่วงประกอบช่วงใส่สติกเกอร์เดี๋ยวโทรมาบอกอีกเนาะถ้าติดต่อได้ที่คุณครูทั้งสองท่านครูอะไรครับ
สิทธิพงศ์ซื้อที่โรงฝึกงานได้ทั้งหมดเลยครับ
ครับ ครูสิทธิพงศ์ศรีสวัสดิ์ครับเป็น
คุณครู
คุณครูกลุ่มสาระการงานนะครับก็จะอยู่ในส่วนของงานช่างอุตสาหกรรมนะครับตอนนี้เรามีครูช่างอุตสาหกรรมอยู่4ท่าน
สี่ท่านเนาะ คุณครูอะไรครับ
คุณครูประกอบทองทองหลางครับ
ถ้าเด็กมาถ้ามีออเดอร์มาติดต่อจะโฆษณาให้เนี่ยติดต่อได้ที่ครู
สิทธิพงศ์ครับ
ชื่ออะไรครับ
สิทธิพงศ์ศรีสวัสดิ์ครับ
น้ำขอเบอร์โทรศัพท์ครับ
0800594123 ครับ
ครับครูประกอบแล้วครับเบอร์อะไรครับ
081976
ลืม
0819763912 ครับ
ครับตอนนี้เป็นตอนที่1ครับตอนที่2จะดูขั้นตอนว่าเด็กประกอบแล้วใส่สติกเกอร์ว่าเป็นแบบไหนจะตีราคาเท่าไหร่จะลองมาตั้งมาโชว์ มากระบวนการขั้นที่2ให้ดูหน่อยนะครับจะได้ตอนนี้จะโฆษณาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ ครับ
อ่ะ เปิดด้วย
ไปลองขีดเส้นดูเลย ให้มันตรงนะครับ
อ๋อ
ไม้บรรทัดขีด
เป็นแม็กยาวยังไงอาจารย์
เพื่อที่จะเป็นร่อง ในการใช้แล้วก็ติดกาว นะครับพอกาวเกือบแห้งๆแล้วก็ค่อยมายิงตรง
โอ้ใช้กับมือ
ไปวัดขนาดก่อน
มันไม่เจตนา
ก็ไม่ใช่ของเล่นไม่หยิบเล่น
อยากรู้แม็กมันเหมือนยาว
ลบ
ดูดิ
มีการ
ได้ฉากไหมลูก ได้ฉากไหม ที่ ถ้าน่าจะมีไอ้ ตัวฉากเหล็กฉากให้เด็กดูว่ามันได้ไซส์ได้เพราะบางทีเด็กมันมองไม่ได้ดูครับ ตอนนี้อยู่ขั้นไหนครับ อยู่ขั้นตอนไหนครับ เราขอดูนะครับ โอเค ถ้าเป็นรูๆนี่ทำยังไงครับลูกทำรูเราจะแก้ไขปัญหายังไงครับลูก แก้ปัญหายังไงครับลูก <laughs> มีอายทำไงเลยเอาอะไรอุดโป๊เขาเรียกอะไรโป๊อะไรนะ โป๊สี โอเค ของเราคุณครูมอบให้กี่อันลูกมอบหมายให้กี่อันลูก
สามอ่ะ
สามอัน
ไม่ใช่อันเดียวครับแต่ว่าทำไร
ทำหลายอันโอเคครับทดลองดูโอเคครับ
อันนี้ไม่ต้อง มันปิดอยู่แล้ว
ล็อกเป็นการค้ำยันล็อกซ้ายขวา แต่ถ้าเป็นงานหยาบครูจะให้ยิงตะปู แต่นี่มันเป็นงานละเอียดงานโชว์ยิงไม่ได้ นี่ใส่เทคนิคพื้นฐานเราง่ายๆเนี่ยไม่ใช่ เราก็เก็บให้ไกลมือนะเดี๋ยวพลาด
ขั้นตอนนี้ทำอะไรลูก
วัดรอยยิงครับ
สวัสดิ์ครับวัดรอยิงครับ
วัดรอยยิง ว่าจะวางขนาดไหนใช้ใช่ไหม
ครับ
คิดว่าของเราพอดียังลูก
สวัสดีครับ
พอดีเนาะติดกาวติดอะไรยังลูก
ยังครับรอมัดมือ
ระวังเนาะ คิดว่าเรามุมสวยยัง สวยแล้วเนาะ
ครับ
ความลองจับรูปความมันความอะไรนะ
เรียบ
ความเรียบลองจับนะ
เหลือลงสีครับ
อันนี้โป๊ยัง
โตแล้วครับ
โป๊สีแล้วเนาะ เราขัดแล้วเอาอะไรขัดลูก
กระดาษทรายครับ
เราใช้ไอตัวกบ ขัดได้ไหมหรือไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ใช้กระดาษทรายอย่างเดียว
แตก
ใช้กระดาษทรายขัดไม้เนาะ
ครับ
โอเคครับ ชอบไหมวิชานี้
เข้าครับ
ชอบเพราะว่า
ได้ฝึกลองทำได้ลองอะไรครับ
โอเคดีมาก
ได้ลงมือทำได้
ครับ
เฮ้ยมันไปตายอยู่ มันไปตายอยู่ เฮ้ยครับ
เขาให้ติดตัวสันหรือให้ติดตัวเนี้ย
ตัวสัน
ควรจะติดตัวสันหรือเปล่าลูก
สันกันสันนี่
ใช่ไหมลูกควรจะติดตัวนี้แล้วทำไมติดตัวนี้ล่ะ ไม่ติดทั้งสองอันแล้วมันอันนี้มันก็ไม่ตรงมันต้องติดตัวนี้สิลูกใช่ไหม ถูกไหมลูกเอาไปรีบไปขัดโอเคครับ
ไม่การนางเนี่ยตัวเกินยาย แล้วดีว่าอ๋อนี่รถเกินกูเลย
อันนี้กระดาษทรายขัดไม้หรือขัดเหล็กลูก
ไม้ครับ
ขัดไม้ขัดเขาจับด้วยสากไหมเบอร์อะไรนี่เบอร์ใช้เบอร์อะไร
เบอร์ศูนย์
เบอร์อะไรลูก พันเบอร์อะไรพัน เบอร์ศูนย์เนาะ
ครับ เอาแบบละเอียดครับ
ตรงไหนที่เราจะต้องอุดบ้างลูกวิธีการ ตรงที่เป็นรูๆ เนาะลูกเนาะ โอเคครับ